สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาอัปเดตไฟล์ ที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับไฟล์ที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะคะ จะเพิ่มการวิเคราะห์ผังสำเร็จรูปมาให้นะคะ จะเพิ่มผัง วิเคราะห์ผังสำเร็จรูปมาให้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ให้ไปที่ชีตวิเคราะห์ผังสำเร็จที่นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราจะทำใบผ่านปกติเราจะใช้ชีตใบผ่าน อาร์ วี เอ พี พี วี และ เจ วี นะคะ แต่ถ้าต้องการความเร่งด่วนนะคะ ในการวิเคราะห์บัญชีก็สามารถมาใช้ที่ผัง สำเร็จได้นะคะ วิธีการให้เลือกวันที่นะคะ เลือกวันที่ตรงนี้ เลือกวันที่ที่นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ รายการนะคะ เราก็จะมาเลือกจาก list รายการที่นี่ พิมพ์เข้าไปสั้นๆ เช่นคำว่ายืมเงินนะคะ ก็จะขึ้นเฉพาะแค่ คำว่ายืมเงินมาให้นะคะ พิมพ์คำว่าปรับปรุง ก็จะขึ้น keyword คำว่าปรับปรุงมาให้นะคะ เราก็มาเลือกรายการที่นี้ได้เลย ยกตัวอย่างนะคะ จะยืมเงิน ก็พิมพ์คำว่ายืมเงิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกจาก list รายการนะคะ ก็จะขึ้นคำว่ายืมเงินมาให้ ในส่วนของการวิเคราะห์ผังสำเร็จนะคะ ก็จะวิเคราะห์ให้ว่าจะต้องทำใบผ่านตั้งหนี้ เดบิตเครดิตอะไรนะคะ แล้วทำใบผ่านจ่าย ตอนที่เอาเช็คไปจ่ายเดบิตเครดิตอะไรนะคะ พร้อมกับคู่โอนนะคะ วิธีการเราก็สามารถคัดลอก ตั้งแต่ชีต H จนถึงชีต L ตัวนี้ไปวางที่ รายการบันทึกบัญชีได้เลยนะคะ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะคะ ใส่ตัวเลขให้เรียบร้อยก่อน แบบนี้นะคะ ใส่ตัวเลขให้เรียบร้อยก่อนที่ชีตผังสำเร็จได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้กด บันทึก ข้อมูลค่ะ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ ข้อมูลก็จะวิ่งมาให้ที่ชีต รายการบันทึกบัญชีนะคะ จากนั้นเราก็มาแก้ เลขที่เอกสารอ้างอิง อ่า เอ พี ที่เท่าไหร่ สมมติเป็นที่หนึ่งก็ใส่เลขหนึ่งเข้าไปแบบนี้นะคะ แก้เฉพาะเลขที่ใบผ่าน ตัวเลขอะไรก็ไม่ต้องแก้ คำอธิบาย ถ้าใช้ได้ก็ไม่ต้องแก้ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คีย์เข้าไปได้เลยนะคะ กับอีก ชีตหนึ่งนะคะ กับอีกชีตหนึ่ง เวลาที่ กรณีที่มันเป็นรายการวิเคราะห์บัญชีนะคะดูเคสเลยนะคะ เมื่อเราใช้งานเสร็จให้เรากดปุ่ม เคลียร์ข้อมูลที่นี่นะคะ กดปุ่มคลิกที่นี่เพื่อเคลียร์ข้อมูล เขาก็จะเคลียร์ข้อมูลให้นะคะ สมมุติส่งใช้ ส่งใช้มันก็จะมีส่งใช้เท่ากับ เงินที่ยืมไปอ่ะสมมุติเอาส่งใช้ที่จ่ายจากเงินงบประมาณนะคะ ก็จะวิเคราะห์รายการให้ว่าตั้งหนี้ต้อง เอ พี อะไร ค่าใช้จ่าย เครดิต ลูกหนี้เงินยืมนะคะ เสร็จแล้วเลือกวันที่ อ่ะกดบันทึกบัญชี เมื่อกดไปแล้วมันก็จะมาโชว์ที่ชีตรายการบันทึกบัญชี ทีนี้รายการที่เป็นค่าใช้จ่ายช่องนี้ค่ะ ยังไม่มีรหัสเนื่องจากว่าเราใส่วิเคราะห์รายการว่า ค่าใช้จ่ายเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาชื่อบัญชีที่เราส่งใช้ เช่น ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม มาทางนี้เลยนะคะ คอลัมน์ K ตรงนี้นะคะ ให้เรามาค้นหาชื่อบัญชีที่นี่ได้เลย พิมพ์สั้นๆ ฝึกอบรม ก็จะขึ้นมาเฉพาะแค่คำว่าฝึกอบรมให้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม สมมุติเป็นบุคคลภายนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็คัดลอก ชีตนี้ไป คัดลอกชีตนี้ไปนะคะ คอลัมน์ตรงนี้ คลุม คลิกขวาคัดลอกแล้วนำมาวาง ได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ชื่อที่วิเคราะห์รายการแล้วนะคะ อันนี้สำหรับวิธีการใช้ งานไฟล์สองชีตที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือชีตวิเคราะห์ผังบัญชีนะคะ แล้วก็ชีตรายการบันทึกบัญชี นะคะ